เป็นบ่
เออพาไปขี่เขาก็บอกกันนี่ละ
เอา น้าทอง
หยองไทยหยองไทยของ
น้าทอง
เออ
แม่ตึ๋มมาเยี่ยมน้าทองเด้อแม่ตึ๋มมาอุดรแม่ตึ๋มเลยสิเมียจ้าเลยสิมาแวะซื้อเนื้อย่างจากน้าทอง ไปให้เขาอีอิ๋วกิน สุดละเท่าใดล่ะน้าทอง
ร้านทองกระทะทองนี่ล่ะ
จ้า
ร้านทองกระทะทอง
เห็นบ่เนี่ยย่างเอาคือเอาออกเบิ่งในนั่นน่ะ
200กับ300นี่ล่ะคือกันคือกันชุดละ200กับ300
จ้าเป็น 500 จ้าซื้อไปร้านกิน
อุดหนุน
เอ้า อันนี้ลูกสาวเล่าตัวนี้จ้าจ้า
ลูกสาว
นี่ลูกสาวเล่าเลย
กำลังเฮ็ดช่องอัน YouTube ของ
อันนี้ก็ร้านอันขายเนี่ยย่างเล่านี่ล่ะจ้านี่ก็พุ่นน่ะ เห็นบ่เฮียนเล่าก็หลังใหญ่ใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนบ่ทันได้มาซื้ออยู่ อันนี้ก็อันลูกน้องยายดา เขาก็เอิ้นยายดาเนาะพุ่นน่ะร้านเล่าจ้า
ลูกสาวหลา
ร้านเล่าก็ร้านใหญ่โตใส่ลายถ้าได้คำเลยถ้าได้มีอันลูกค้ามาซื้อจ้าพุ่นก็รถแล่นอยู่พุ่นน่ะจ้า อันนี้แม่ตึ๋ม ชาแนลมาเยี่ยมน้าทอง มาแวะซื้อเนื้อย่างก็เลยจังสิเมียบ้าน โควิดก็บ่ได้เป็นดอกจ้าเลยแวะมาหาน้องสาว เลยว่าสิเมียน้องสาวได้ขายดีบ่น้าทอง
พอได้อยู่พอได้อยู่เดี๋ยวนี้เขาซื้อกลับบ้านช่วงโควิดนี่เขาบ่มานั่งเขาน่ะเขาซื้อกลับบ้านเนอะ
จ้า
เอาหัวเห็นหยังแบบ
เอาแม่ตึ๋มก็มาซื้อเลยว่ามาอุดหนุนจักหน่อยสิซื้ออันนี้ไปให้เขาอีอิ๋วกินสุดใหญ่สุดน้อยสิไปต้อนพระอาจารย์ดอก
สองรสเด้ออันหนึงรสหวานอันหนึงรสเผ็ดรสหวานมันจะมีหอม
จ้า
รสเด็ดน้ำจิ้มรสเด็ดทองกระทะทอง
ก็พอได้ขายอยู่แม่นบ่
ขายหมดแล้วล่ะ
เขาก็มาซื้อเหล้าล่ะเราก็บ่ได้เป็นโควิดโคหยังดอกแม่ตึ๋มก็บ่ได้เป็นแม่ตึ๋มก็เลยแวะมาหาน้องสาวหลานก็ว่าอยากเฮ็ดช่อง YouTube มันล่ะ
แนะนำของหลานนี่แม่
เออ
ของหลาน
ช่องอีหยังผู้ของเรา
บอกค่ะแม่
อาร์ตี้สาวสอง
บอกแง่ง
ช่องหยังก็จ้า
ตี้สาวสองจ้า
สาวสองชาแนลบ่จ้า
อาร์ตี้สาวสอง
เอาคือบ่ลงชาแนลเนี่ย
เปลี่ยนเป็นชาแนล
ต้องเอาตรงชาแนลดิ
เขาจังสิ
เห็นบ่อันแม่ฝอยแล้วกับแม่ฝอยทองชาแนล
เขาต้องให้เขาชาแนล
กับกำนันแพรหนูแพรชาแนลคือกันน้องเพิ่นตะกี้แม่ตึ๋มก็เอาหนูมาสวนยืนบัดนี้เพิ่นว่าบ่มีชาแนลเลยเปลี่ยนแม่ตึ๋มชาแนลแม่ตึ๋มก็ดีใจหลายจ้ามายามน้องสาวน้องสาวก็เขาก็ว่าบ่ให้ซื้อดอกเนี่ยย่างก็ได้เลยเอาเงินให้เขาซื้อดอกอุดหนุนกันจ้า
ประเดิม
ประเดิม <laughs> แม่ตึ๋มดีใจหลายเลยมาแวะสิเมียแล้วมาไปอยู่นำเก็บมีหลายมื้อเราขึ้นฮอดบ้านแห้งแม่ตึ๋มก็เลยอยากเมียเอาสิเว้าหยังนะท้องฝากหยังบ่
ฝากร้านได้อย่างนะคะร้านทองกระทะทอง
ไปยืนอยู่ทางพุ่นเนี่ยพุ่นน่ะทางหมองเกะเจ้าพุ่นงามๆพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะเฮียนเล่างามกะดอสวยกะดอเด้จ้าพุ่นน่ะ
ฝากร้านทองกระทะทองนี่ด้วยจ้า
จ้า
หมูกระทะ
จ้า
เปิดตั้งแต่เที่ยงถึง ถึง5 ทุ่ม
โอ้ถึง 5 ทุ่ม
มีส่งข้างนอก
จ้าข้างนอกเท่าใดล่ะ
ส่งข้างนอกก็มีจ้า200 250 300ข้างในโปรโมชั่น199กับ149
จ้า
จ้า
คันแม่นมาอยู่บ้านก็สิอั่นมาซื้อดูอยู่น่ะมันไกลโพดเนาะ ก็เลยบ่ได้มาอุดหนุนปานใดแม่ตึ๋มว่าคันได้แม่ตึ๋มได้เงิน YouTube สิพาแม่ฝอยทองยองใยกับพนันแพ เทซีมาเลี้ยงเนื้อย่างอยู่จ้าให้มันหายจากโควิดก่อนสิมาเลี้ยงอยู่ดอกเพิ่นก็อยากมาแต่เดะล่ะ กำนันแพทย์เราเว้าดีก็ดอกอีจัวอีจวกดีคือหยัง
เดี๋ยวนี้มันท่านได้ฮอดเวลาพุ่นละ5 โมง
อืม คนก็บ่ยังบ่ทันได้หลายอยู่เนาะเอาเว้าไปให้มันได้พอ5 นาทีแหน่
ผ่าน
สิเว้าหยังล่ะพุ่นน่ะร้านเลาลูกชายเลาได้ อั่นเขาเอิ้นถ้วยอิหยังนะทอง
รางวัล สวยรางวัลประกวดร้องเพลงอ่ะเขาบอกไป้เนี่ยไม่ได้หันหน้าเลยไปบ่ได้
โอ เออประกวดร้องเพลงเลาก็เคยไปเฮ็ดอั่น โรงทานอยู่อั่นวัดบ้านค้อใหญ่ศรีคุณารามอยู่จ้า เลาก็ไปเฮ็ดโรงทานเนื้อย่างคือเก่านั่นล่ะเพราะว่าเลาขายเนื้อย่างเนาะ บัดนี้แม่ตึ๋มก็เลยมายามน้องสาวแม่ตึ๋มสิออกเมียแล้วตึ๋มก็เลยแวะมาหาเลาก็เลยเอาเนื้อย่างฝากนี่ล่ะจ้า
จ้าจ้าจ้าขอบคุณ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อน้าทองเด้อขอให้ขายดีเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าแม่ตึ๋ม Channel เป็นผู้อัดเด้อนี่จ้า คนบ่ทันได้มาอยู่จ้ามีแต่พี่น้องมายามกันก็เลยคุยกันไปแหน่ ได้ค่ะเจ้าปิดร้านจักทุ่มแล้วนะทอง ปิดร้านจักทุ่ม
ปิดร้านพุ่นละ ถ้ามีลูกค้าก็5 ทุ่ม บ่เกินเที่ยงคืน
จ้า
ถ้าบ่มีลูกค้าประมาณ3 ทุ่มครึ่งหรือ4 ทุ่มก็ปิดแล้วช่วงนี้เพราะว่ามันช่วงโควิดคนบ่ออกมา
โอ้
หลายคือเก่า
ยาย ลุงมายามบ่ล่ะนะทอง
มาเขาว่าจะเอากระเป๋าให้เจ้าอยู่ตัว
ถ้าฟ้าเขาออกไปย้านโควิดเขาอยู่
บ่แม่นตอนแรกว่าเจ้านอนอยู่บ้านแบบนี้ก็เลยว่าเราไปหายังบ่ได้ดอกมาฝากไว้นี่ก็ได้จังสิให้
แม่ตึ๋มก็บ่ได้เห็นหน้าดอกเห็นแต่รูปน้องสาวตาหลานสาวกะ คนนั้นมาเฮ็ดงานนำเลานี่ล่ะ
ไปขอทายให้
พุ่นน่ะยายดาว ยายดาวกับเมียบักบิวพามารับก็เลยอั่น มาถ่ายคลิปเลาจักหน่อยคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อแม่ตึ๋ม Channel เป็นผู้อัดเด้อจ้าเด้อขอบคุณมากเด้อนะท่องเด้อจ้า ไม่ว่ากดค่ากดตะไคร้ให้แม่ตึ๋มแหน่เด้อจ้า
ตะไคร้ก็ยาวตะไคร้
แม่ตึ๋มก็ว่าบ่ถือ จ้า